สวัสดีครับ ทุกคนรู้ยังแค่ LISA ตำส้มตำอยู่บ้านเฉยๆ โลกถึงกับสะเทือนมะละกอดิบใน Asian market ขายหมดเกลี้ยง คนแห่กันไปหาซื้อ พริก มะนาว ปลาร้า จนชั้นวางว่างเปล่า ร้านขายอาหารอึ้ง ไม่มีใครสั่งส้มตำเพราะคนอยากตำกินเอง วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกปรากฏการณ์ตำหนึ่งครั้ง สั่นทั้งโลก ที่มีเพียง LISA คนเดียวเท่านั้น ที่ทำได้ ไปจ้า คือต้นเรื่องมันเริ่มจากคลิปเดียวเลยนะ จากวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา LISA คือมาในลุคชิวๆอยู่บ้าน แล้วเธอก็โชว์ skill ตำส้มตำตามคำขอของแฟนคลับ เสียงครกตุ๊บตุ๊บตำแบบมือโปรตำแบบคนไทยแท้ไม่แคร์สื่อ จัดไปแบบจุกๆทำเอาแฟนคลับทั่วโลกเข้าชมไลฟ์เพียบ เมื่อแฟนๆที่เข้าชมไลฟ์คอมเมนต์ว่าตำโลด LISA ก็โชว์ skill เทพ เริ่มตำส้มตำ แต่ LISA กลัวพริกเข้าตา เลยหลับตาตำ เรียกเสียงฮาสนั่นไลฟ์ แล้วที่ทำเอาแฟนคลับอึ้ง เพราะบ้านของเธอนั้นมีเครื่องปรุงอาหารส้มตำครบครัน ไม่เว้นแม้แต่น้ำปลาร้า ซึ่งมีบางช่วงของการไลฟ์นั้น LISA ได้หยิบมะขามเปียกออกมา แต่เธอก็สับสนในการใช้ภาษา จนเธอพูดออกมาว่า อุ๊ย I have น้ำมะขาม and ปลาร้า What is มะขามอ่ะ Tamarind หรอ เท่านั้นไม่พอ LISA ยังบอกอีกว่า ผงนัว I don't have ผงนัว แฟนคลับจึงบอกอย่างฮาว่า ไปเอาที่แบมแบมโลด ผงนัวทั้งเกาหลีอยู่ที่แบมแบมหมดแล้ว และเมื่อ LISA ตำส้มตำเสร็จ เธอก็บอกอีกว่า หนูขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยหนูทำส้มตำมันออกมาดีจริง ๆ ทำเอาแฟนคลับยิ้มให้กับความน่ารักของเธอ ซึ่งในไลฟ์แฟนคลับต่างแซวว่า LISA จะทำให้ราคาน้ำปลาร้า หรือมะละกอขึ้นอีกไหม เพราะเธอนั้นขึ้นชื่อว่าเจ้าแม่โซเอา เรียกว่าไลฟ์ครั้งนี้ LISA ได้ดันอาหารไทยอย่างเมนูส้มตำให้ทั่วโลกได้เห็น ดูไปดูมา นี่ไม่ใช่แค่ตำส้มตำแล้วนะ มันคือการแผ่พลังซอฟต์พาวเวอร์แบบธรรมชาติ เธอไม่ได้ตั้งใจจะทำไวรัล แต่มันมาเองแบบไม่มีใครต้าน ล่าสุดวันนี้เมียฝรั่งหลายคนในต่างประเทศ ออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า จะไปซื้อมะละกอดิบทำส้มตำให้ผัวกินตาม LISA แต่มะละกอไม่มี Asian Grocery ในหลายประเทศ ขึ้นป้ายแบบขำไม่ออกว่า Papaya sold out thanks to LISA เทรนด์วันนี้เมื่อปลาร้ากลายเป็นเรื่องที่โลกต้องรู้ ชาวต่างชาติหลายคนสงสัยว่าสิ่งสีดำคล้ายน้ำซุปในไลฟ์คืออะไร คนไทยแห่เข้าไปอธิบายอย่างมีความสุข มันคือปลาแดดเดียวหมักกับเกลือและข้าวเหนียว ทิ้งไว้จนหอม มันกลิ่นแรงแต่รสเด็ด คือ essence ของอีสาน ถ้าไม่มีคือยังไม่ใช่ส้มตำแท้ๆนะ you ชาวต่างชาติตอบแบบฮาๆว่า "So it's fermented fish sauce? I'm scared but intriguing. Lisa made me Google this weird brown sauce. I need it." บางคนถึงกับสั่งซื้อจาก Amazon เพื่อมาลอง ปลาร้ากลายเป็นคลาสเรียนวัฒนธรรมอาหารไทยแบบไม่ตั้งใจ ขอบคุณ LISA ที่เปลี่ยนครกบ้านๆให้กลายเป็นเวทีสากล และทำให้ปลาร้ากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการเครื่องปรุง ในขณะเดียวกันเมียฝรั่งในต่างแดนออกมาเปิดเผยว่า เมื่อการตำส้มตำของ LISA กลายเป็นวาระทั่วโลกทำให้มะละกอดิบในต่างประเทศขาดตลาด จนต้องขับรถไปซื้อเส้นมะละกอถึง สอง ชั่วโมงสะใภ้ไทยในต่างแดนเปิดเผยว่า หามะละกอไม่ได้เลยมะละกอขาดตลาด วันหยุดที่ผ่านมาไปตามล่าหามะละกอดิบ LISA ตำทีเดียวตำไทยกลายเป็นเมนูประจำบ้านฝรั่ง LISA เอฟเฟกทำเศรษฐกิจมะละกอสะพัด ร้านค้าในเยอรมัน สหรัฐ ออสเตรเลีย ยอดขายวัตถุดิบไทย พุ่ง สามถึงห้า เท่า มีร้านขายวัตถุดิบไทยตั้งชื่อเซตว่า LISA ส้มตำเซต บางคนยังไม่รู้จักคำว่าส้มตำด้วยซ้ำ แต่เห็น LISA ทำแล้วสนใจ ลองทำ ลองกิน แล้วติดใจ ร้านขายวัตถุดิบไทยในต่างประเทศเผยว่า เมื่อก่อนมะละกอดิบขายวันละ สิบ โล หลังจากไวรัล LISA ตำส้มตำมะละกอดิบวันเดียวขาย แปดสิบ โลจนหมดเกลี้ยง นี่แหละครับ พลังซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง เธอไม่ได้พูดว่าส้มตำอร่อย กินกันเถอะ แต่แค่เธอใช้ชีวิตปกติทำเมนูบ้านๆซึ่งคนทั้งโลกก็อยากทำตาม และที่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า ภาพผู้หญิงคนหนึ่งนั่งตำส้มตำในบ้านธรรมดาธรรมดา ไม่มีเวที ไม่มีไฟ ไม่มีbackup dancer จะกลายเป็นคลิปที่สะเทือนวงการอาหารโลกได้ขนาดนี้ แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นคือ LISA BLACKPINK ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที จากคลิปที่ดูเหมือนไม่มีอะไร กลับกลายเป็นไวรัลระดับโลก เพราะแค่เพียงเธอตำส้มตำบวกกับรอยยิ้มที่ดูจริงใจและเป็นธรรมชาติ ก็เพียงพอที่จะทำให้ส้มตำกลายเป็นคำที่ถูก search บน Google มากที่สุดในวันนั้น และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือมะละกอดิบขาดตลาดในต่างประเทศจนถึงตอนนี้ นั่นแหละ สิ่งเหล่านี้คือพลังของ LISA ผู้หญิงคนเดียวที่สามารถทำให้ปลาร้ากลายเป็นซอสที่คนทั้งโลกอยากลองทำให้ครกกลายเป็นพร็อพแฟชั่น และทำให้ส้มตำกลายเป็นเรื่องอินเทรนด์ระดับโลกโดยที่เธอไม่ต้องพยายามด้วยซ้ำ และนี่คือคำจำกัดความใหม่ของคำว่า ทรงอิทธิพล ในแบบที่ไม่มีกรอบ ไม่มีสคริปต์ และมีเพียง LISA เท่านั้นที่ทำได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ
นัว
เออ มา
Do I have it? Okay, guys, I don't have ผงนัว ผงนัว
เออ มา
ครก We call this in Thai ครก So it's like like this. One, two, three, four, five. I have five. I put all five in this. I put it. I put all.